สองสองเข้าสถานี Banpong ล่าช้าประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับ ช้าเพราะโดนกักหลีกให้ สี่สิบ ไปก่อนนะครับ สี่สิบ ช้ามาเนื่องจากเครื่องยนต์อาการไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็ ทางผมก็กักรถนะครับ ให้โดนพิเศษ สี่สิบ แซงมาก่อน สองสองจอดเยอะกว่านะครับ จะยิ่งทำ สี่สิบ ช้า สองสองก็เลย เดือดร้อนไปด้วยฮะ ไอ้น้องกูเดือดแล้ว
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง
มิตรภาพบนทางรถไฟนะฮะ
สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่ สองหกสอง ต้นทางสถานีสวนสนปฏิพัฒน์ศูนย์กลางทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพง ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารขึ้นและท่านด้วยความระมัดระวังนะคะ ขบวนรถเที่ยวนี้เข้าออกสถานีบ้านโป่งไปแล้ว และส่งผู้โดยสารที่โปรด ขบวนรถ สถานี
พนักงานรักษารถพี่แจ็คเนี่ย
สถานีโรงเรียนในสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ